สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้คุยหลังข่าวพาคุณผู้ชมมาที่อุทยานมังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เดียวในเมืองไทยค่ะ ที่ได้ถูกออกแบบสร้างรูปร่างให้เป็นมังกรตัวยักษ์ทะยานฟ้า แล้วก็โดดเด่นสง่างามดูสวยงาม แล้วยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่น และแตกต่างจากที่อื่นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าภายในอุทยานนี้จะมีพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีที่อลังการงานสร้างด้วยสถาปัตยกรรมจีน แล้วก็ออกแบบเป็นสัญลักษณ์รูปมังกรสัตว์เทพเจ้าที่มีความสำคัญ เปรียบเสมือนหัวใจหลักที่ได้ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวสุพรรณบุรีค่ะ พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์นี้จะมีประวัติที่น่าสนใจอย่างไร วันนี้คุยหลังข่าวจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็การจัดกิจกรรมนี้ค่ะ
ครับ สิ่งที่ท่านมองเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ก็คือพื้นที่ที่เป็นแลนด์มาร์คของเมืองสุพรรณบุรี ตรงนี้คือ อุทยานมังกรสวรรค์พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร ท่านมาถึงที่นี่แล้วนะครับ ท่านจะมองเห็นมังกร และตามสุภาษิตจีนบอกว่าผู้ใดพบเห็นมังกร ผู้นั้นย่อมพบโชค สิ่งที่ดีงามนะครับ อยากจะบอกว่ามังกรนี้นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของกิจกรรมต่างๆ ในจังหวัดสุพรรณบุรีในบริเวณนี้ มังกรนี้สร้างปี 2538 ในช่วงที่ ความสัมพันธ์ไทยจีน ทางการทูตครบ 20 ปี พระท่านบรรหารศิลปอาชา ได้สร้างมังกรตัวนี้ขึ้นมาเหตุผลเพื่อต้องการจะสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ รวบรวมเรื่องราวของคนจีนที่มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในประเทศไทย แล้วจะเอาไว้ตรงไหนก็คือจะต้องมาไว้ใต้ท้องมังกร จึงเป็นมังกรสถาปัตยกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ สูง 35 เมตร ยาว 135 เมตร ด้านในจะเป็นห้องนิทรรศการ 20 ห้องนะครับ สร้างใช้เวลา 13 ปี ใช้สร้างเสร็จเมื่อปี 2551 เมื่อสร้างจบ จึงมีงานเฉลิมฉลอง และก็เป็นจุดเริ่มต้นของการจัดงานตรุษจีน และงานทิ้งกระจาด หลังจากนั้นนะครับทุกปีก็จะเป็นการใช้พื้นที่ตรงนี้จัดงานตรุษจีน จัดงานทิ้งกระจาด งานทิ้งกระจาดเนี่ยเป็นประเพณีรวมน้ำใจของคนสุพรรณซึ่งมีอายุยืนยาวมา130 กว่าปีนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 คนจีนที่มาอยู่ในเมืองสุพรรณเนี่ย รักพวกพ้อง คนที่มาทีหลังก็ได้คนที่มาก่อนนี่แหละครับช่วยเหลือให้ที่พักให้อาหารการกินแล้วคนจีนเป็นคนที่เคารพบรรพบุรุษ เขาก็เอาประเพณีนี้มาด้วย ในปีหนึ่งเนี่ยเขาจะมีวันที่จะต้องระลึกถึง บรรพบุรุษ ช่วงตรุษจีนและช่วงศาสตร์จีนศาสตร์จีนเป็นธรรมเนียมของคนจีนที่มีความเชื่อกันว่าจะเป็นวันเปิดประตูนรกประตูสวรรค์เพราะนั้นพูดผีปีศาจหรือบรรพบุรุษต่างๆเนี่ยก็จะออกมา ชนชาวจีนจึงมีพิธีทำ กราบไหว้โดยการเซ่นไหว้ต่างๆและเมื่อไหว้แล้วนะครับก็จะมีการเอาของที่ไหว้เนี่ยแจกจ่ายไปทีนี้เมื่อมีคนมามากขึ้นแจกจ่ายไม่พอก็ต้องมีการใช้วิธีการโยนเสี่ยงทายกันไปคนที่มีฐานะดีก็เอาผลหมากรากไม้เอาอาหารเนี่ยมาจึงเป็นที่มาของคำว่าทิ้งกระจาดหลังศาสตร์จีนประมาณ 2-3 วัน และขณะนี้นะครับท่านมาถึงตรงจุดไฮไลท์แล้วอยากจะให้ท่านได้เข้าไปชมข้างในซึ่งยิ่งใหญ่อลังการมากทีเดียวครับเชิญเลยครับ ครับเมื่อเราเดินเข้ามาถึงด้านในนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ ที่จะรอต้อนรับท่านนะครับ หลังจากที่ท่านผ่านขั้นตอนต่างๆเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอที่จะเข้าสู่การนำชมนะครับ น้องๆที่จะนำชมจะเป็นผู้นำชมท่านทั้ง 20 ห้องแล้วก็จะบรรยายให้ท่านเข้าใจนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อปูนะคะ เป็นพนักงานนำชมค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะเป็นผู้ที่พานะคะไปชมห้องจัดแสดงด้านในนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 20 ห้องจัดแสดงด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ห้องแรกนะคะ จะเป็นห้องการก่อร่างสร้างอาณาจักรจีนนะคะ เดี๋ยวตามเลยค่ะ ขอเชิญทุกท่านทางด้านซ้ายมือก่อนค่ะ ด้านนี้นะคะเราจะพามาชมกับผู้ที่สอนให้คนจีนนะคะ รู้จักทำการเพาะปลูกเลี้ยงชีพของตนเองนะคะนั่นก็คือท่านเสินหนงนั่นเองค่ะ คนจีนยังเชื่อกันว่าท่านเป็นอีกนามหนึ่งของเอียนตี้นะคะหนึ่งในสองประถมกษัตริย์ผู้ก่อสร้างอาณาจักรจีน ท่านเป็นผู้ค้นพบใบชานะคะแล้วก็สมุนไพรจีนต่างๆค่ะ ในตู้ด้านนี้นะคะ เรานำใบชาจีนนะคะ มาเรียงเป็นตัวอักษรจีนไว้แต่ละคำอ่านว่าฉาแปลว่าชาค่ะ ตัวแรกนี้จะเรียงแบบยุคโบราณนะคะ ตัวที่2เรียงแบบยุคฉินซี และตัวสุดท้ายเรียงแบบยุคปัจจุบัน แต่ละยุคจะอ่านเหมือนกันค่ะ แต่เขียนในรูปแบบที่ต่างกันคือฉาฉาฉาแปลว่าชานะคะ ส่วนทางด้าน ขวามือด้านนี้นะคะ จะเป็นตู้จัดแสดงสมุนไพรค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ชั้นบนจะเป็นกลุ่มของยาอายุวัฒนะ ชั้นกลางเป็นสมุนไพรรักษาโรคและชั้นล่างจะเป็นสมุนไพรมีพิษค่ะ แต่จะนำพิษของสมุนไพรนำมารักษาโรคหรือว่าใช้พิษในการแก้พิษนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมการก่อร่างสร้างอาณาจักรจีนเมื่อประมาณ 5,000 ปีค่ะ
ประมาณ 5,000 ปีที่แล้ว ผู้คนรวมเผ่าอาศัยทำกินสองฝั่งแม่น้ำเหนือ เผ่าของเอียนตี้ หวงตี้เป็นสองเผ่าใหญ่ ทำศึกต่อกันจนรู้แพ้รู้ชนะ แต่ด้วยน้ำใจลูกผู้ชาย จึงร่วมกันก่อตั้งชนเผ่าจีน สร้างบ้านแปลงเมืองรุ่งเรืองสืบมา ชาวจีนเรียกตนเองว่า ลูกหลานเอียนหวง หลุมพระศพของท่านทั้งสอง ยังได้รับการเซ่นไหว้ในฐานะบรรพบุรุษของชนชาติจีน
ขอเชิญทุกท่านชมประวัติและความเป็นมาของผ้าไหมจีนทางด้านนี้ค่ะ
เมื่อ 4,000 ปีที่แล้ว ขณะที่พระนางซีหลิงซื่อ พระมเหสีในจักรพรรดิหวงตี้กำลังดื่มชาอยู่ใต้ต้นหม่อน มีรังไหมบนต้นหม่อนร่วงลงในถ้วยชา ความร้อนของน้ำชาทำให้เส้นใยในรังไหมหลุดออกจากกัน ด้วยเห็นเส้นใยไหมสีขาวมันวาวงดงามนัก จึงลองดึงเส้นใยออก พบว่ามีความเหนียวนุ่ม และเป็นที่มาของการสาวไหมตั้งแต่นั้น
ซึ่งการค้นพบผ้าไหมนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวจีนค่ะ อันนี้ก็คือท่านฉินซีฮ่องเต้นะคะซึ่งท่านเป็นองค์แรกค่ะที่เรียกตนเองว่าฮ่องเต้ซึ่งที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นท่านเอี่ยนตี้หวงตี้ต้าหวินะคะไม่มีใครเรียกตนเองว่าฮ่องเต้ค่ะซึ่งจะเรียกตนเองว่าอ๋องนะคะในยุคของพระองค์นั้นค่ะท่านได้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวสำคัญมากมายค่ะอย่างเช่นนะคะการเชื่อมต่อกำแพงเมืองของก๊กต่างๆที่สร้างไว้แล้วและสร้างต่อทอดยาวออกไปอีกนับหมื่นลี้นั่นก็คือกำแพงเมืองจีนนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงราชวงศ์ซ่งเหนือกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกับบุคคลสำคัญของราชวงศ์นี้กันนะคะนั่นก็คือท่านเป่าบุญจินนะคะเชิญทุกท่านด้านในเลยค่ะอักษรจีนสี่คำด้านหน้านี้คือกงเจิ้งเหลียนหมิงนะคะซึ่งแปลว่าซื่อตรงโปร่งใสค่ะสี่คำนี้ก็ใช้บ่งบอกถึงลักษณะของท่านเปานั่นเองซึ่งเรื่องราวของท่านเปานั้นนะคะการที่เราเห็นท่านมีใบหน้าสีดำอย่างเช่นทุกวันนี้นะคะเนื่องด้วยท่านเปานั้นเป็นคนที่มีความยุติธรรมค่ะทั้งบทงิ้วแล้วก็วรรณกรรมนะคะจึงได้เขียนบทให้ท่านมีใบหน้าดำนั่นเองเพราะสีดำเป็นสีที่แสดงถึงความขึงขังจริงจังไม่เห็นแก่หน้าอินหน้าพรหมค่ะเดี๋ยวขอเชิญท่านชมการตัดสินคดีความของท่านเปาทางด้านหน้าค่ะ
包大人驾到！
บุคคลสำคัญของราชวงศ์ซ่งเหนือคือ เปาบุ้นจิ้น เลื่องลือในความซื่อตรง ไม่เห็นแก่หน้าอินหน้าพรหม นิยายบทงิ้วจึงสร้างรูปลักษณ์ให้หน้าดำเป็นสีที่ขึงขังจริงจัง ไม่หวั่นเกรงอำนาจใดๆ เครื่องประหารของท่านเปาจำแนกเป็น หัวหมา เอาไว้กุดหัวสามัญชน หัวเสือ เอาไว้หั่นคอขุนน้ำขุนนาง และหัวมังกร เอาไว้บั่นพระเศียรของราชนิกุล ประหาร
ค่ะเทคนิคการจัดแสดงนะคะเราก็จะมองเอาไว้ให้ท่านชมเพียงเท่านี้นะคะซึ่งเราไม่ได้ตัดคอราชบุตรเขยให้ชมกันค่ะเพื่อเป็นการไม่หวาดเสียวจนเกินไปนะคะ และที่พาทุกท่านชมมาทั้งหมดนี้นะคะล้วนเป็นเรื่องราวของพี่น้องชาวจีนที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินจีนค่ะเดี๋ยวห้องต่อไปนะคะเราจะไปชมวิถีชีวิตของชาวจีนในสยามประเทศกันบ้างนะคะเดี๋ยวเชิญทุกท่านด้านนี้เลยค่ะในห้องนี้นะคะเราได้จำลองภาพตลาดเยาวราชนะคะซึ่งเป็นย่านที่มีคนไทยเชื้อสายจีนเข้ามาอาศัยอยู่มากค่ะและยังได้รวบรวมประวัติความเป็นมาของตระกูลแซ่ด้วยนะคะเดี๋ยวห้องนี้นะคะหากท่านใดนะคะที่มาชมนะคะมีแซ่หรือว่ามีต้นตระกูลแซ่นะเราจะรวบรวมเอาไว้ในห้องนี้ทั้งหมดเลยนะคะมาหาประวัติความเป็นมาของต้นตระกูลแซ่ของท่านได้ค่ะแล้วเรายังมีอีก2มุมนะคะให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปกันนะคะจะมีทางด้านขวามือนี้นะคะเป็นทางด้านของหัวมังกรนะคะซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์นะคะของคนจีนนั่นเองทางด้านนี้นะคะด้านซ้ายมือค่ะเป็นหัวสิงโตนะคะเวลาถ่ายรูปทุกท่านก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปในหัวสิงโตกันได้เลยนะคะเดี๋ยวห้องสุดท้ายค่ะที่จะพาไปชมนะคะห้องกว่าจะเป็นมังกรนะคะในห้องนี้เราจะรวบรวมนะคะประวัติความเป็นมาของการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์หลังนี้เอาไว้นะคะ ในห้องนี้ทั้งหมดเลยค่ะซึ่งเราจะมีการรวบรวมรูปภาพนะคะตั้งแต่พระท่านบรรหารศิลปอาชานะคะท่านได้ไปศึกษาดูงานณประเทศจีนนะคะแล้วก็มีภาพงานก่อสร้างพิพิธภัณฑ์หลังนี้ด้วยนะคะซึ่งใช้ระยะเวลาก่อสร้างถึง10 ปีด้วยกันนะคะตรงกลางนี้จะเป็นเขี้ยวนะคะแล้วก็เกล็ดมังกรค่ะที่เราใช้ในการก่อสร้างตัวมังกรใหญ่ทางด้านบนนะคะในตู้กระจกนี้ค่ะจะเป็นแผนผังห้องจัดแสดงนะคะทั้งหมด20 ห้องนะคะที่ ทุกท่านจะได้เข้ามาชมกันนะคะ ที่พาท่านชมมานะคะก็จะเป็นเพียงแค่ห้องไฮไลท์นะคะท่านใดนะคะที่อยากจะ ชมครบนะคะสำหรับความตื่นเต้นและก็ความอลังการในพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะคะก็สามารถ ขอเชิญทุกท่านนะคะเข้ามาชมกันได้เลยนะคะซึ่งตอนนี้ราคาบัตรเข้าชมนะคะลดราคาจากท่านละ299 บาทเหลือเพียงท่านละ99 บาทเท่านั้นค่ะ
บริเวณที่ผมยืนตรงนี้คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะครับซึ่งมีอายุยืนยาวมามากกว่า 180 ปีแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่ ที่ชนชาวจีนอพยพมาอยู่ประเทศไทยแล้วเหตุการณ์ในยุคนั้นนะครับข้าวยากหมากแพงคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีที่พึ่งทางใจ ชนชาวจีนนะครับมาพบองค์เจ้าพ่อเนี่ยลอยน้ำมาอยู่ชายคลองก็เลยอัญเชิญมาแล้วก็ตั้งเป็นศาลเจ้าและผู้คนก็มากราบไหว้ทุกอย่างก็ดีขึ้นนะครับการทำมาค้าขายการปลูกผักปลูกหญ้าพ้นข้าวดีนะครับฐานะคนในหมู่บ้านนี้ก็ดีขึ้นจึงเป็นที่ล่ำลือแล้วก็มีการ กล่าวถึงกันมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งมีการบูรณะให้เป็นศาลเจ้าจนกระทั่งในปี 2497 พระท่านบรรหารศิลปอาชามาได้กราบไหว้องค์เจ้าพ่อแล้วก็อธิษฐานว่าถ้าไปอยู่กรุงเทพมีความเจริญรุ่งเรืองมีฐานะดี จะกลับมาบูรณะศาลเจ้าพ่อให้สวยสง่ามีราศีและไม่ลืมสุพรรณบ้านเกิดนี่คือเป็นจุดเริ่มต้นแล้วหลังจากนั้นนะครับพระท่านก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ย้อนกลับมาสร้างศาลเจ้ามาทีละปีละปีตั้งแต่ปี 2508 มาเป็นต้นมานะครับจนกระทั่งปี 2530 ท่านมาเป็นประธานคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมือง และท่านก็บูรณะดังคำอธิษฐานของท่านมาโดยตลอดจึงเป็นที่มาของคำว่าสัจจะและกตัญญูนะครับแล้วหลังจากนั้นท่านก็ทำให้กับ ท้องถิ่นอย่างเต็มที่นะครับในบริเวณศาลเจ้าเนี่ยนะครับอยากจะให้ท่านได้เข้าไปชมนะครับ องค์เจ้าพ่อนี่นะครับ เป็นประติมากรรม รูปเคารพ ซึ่ง เป็นการแกะสลักจากหินโดยตรงนะครับ เราจะเข้าไปดูด้านในนะครับ ด้านนอกตรงนี้จะเป็นรูปจำลองที่ให้พี่น้องประชาชนมากราบไหว้แล้วก็สามารถ ปิดทองได้นะครับ ครับนี่คือองค์เจ้าพ่อองค์จริงเป็นรูปเคารพแกะสลักจากหินเป็นพระนารายณ์สี่กร นะครับซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยเชื้อสายจีนและพี่น้องชาวไทยทั่วไปนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่บูรณะใหม่นะครับซึ่งเดิมนั้นจะอยู่ด้านในแล้วก็ติดอยู่กับพื้นปูนพระท่านบรรหารศิลปาชานะครับบูรณะ ทำให้ดูสวยสง่ามีราศีขึ้นนะครับ แต่เราจะไม่อนุญาตให้มาปิดทองนะครับเราจะต้องไปปิดทองด้านนอกมากราบไหว้มาเสี่ยงเซียมซีมาอธิษฐานจิตตรงนี้ได้ สำหรับด้านในนี่นะครับก็ทำเป็นเก๋งจีน สำหรับตัวศาลนี่นะครับ เพื่อให้เป็น รำลึกถึงความสัมพันธ์ไทยจีนจึงทำเป็นรูป ศาลาไทยนะครับนี่คือศาลาไทย แล้วก็มีเก๋งจีนครอบเวลาประกอบพิธีก็จะทำอยู่ด้านในนี่นะครับ อันนี้สวยงามมากนะครับ บริเวณภายในนี่นะครับ ศิลปะจีนนะครับ มีการปรับปรุงบูรณะอยู่ทุกๆ10 ปีนะครับ สวยงามมาก เข้ามาแล้วก็จะรู้สึก เย็นชุ่มฉ่ำนะครับชื่นใจ ครับหลังจากที่เราเที่ยวไปสักการะองค์เจ้าพ่อแล้วก็ไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาพักผ่อนนะครับแล้วก็มารับประทานอาหารมาดื่มเครื่องดื่มนะครับที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์ผมก็อยากจะให้ทุกท่านตามผมมานะครับว่าในหมู่บ้านมังกรสวรรค์เนี่ยจะเป็น จุดที่ดีอีกจุดหนึ่ง เดิมทีเราเรียกว่าหมู่บ้านลี่เจียงเมืองไทยนะครับเพราะว่าตอนที่จะเริ่มสร้างเนี่ยคณะที่เริ่มสร้างเนี่ยโดยพระท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 11นะพาคณะไปที่ลี่เจียง แล้วก็ไปดูว่ารูปแบบของเมืองลี่เจียงเป็นอย่างไรจะต้องมีบ้านค้าขายจะต้องมีลำน้ำจะต้องมีกังหันน้ำมีน้ำตกท่านก็จำลองแบบมาที่นี่เพราะฉะนั้นในหมู่บ้านนี้นะครับจึงเป็นไฮไลท์เป็นเหมือนหมู่บ้านจีนในเมืองไทยเป็น1 ใน 10ของประเทศไทยนะครับที่ว่ามาแล้วเนี่ยเหมือนไปต่างประเทศ เราเริ่มต้นกันนะครับหลังจากที่จอดรถเข้ามาเนี่ยเราจะต้องผ่านประตูเข้ามาแล้วก็ขึ้นสะพานวงพระจันทร์สะพานวงพระจันทร์เนี่ยจะทำเหมือนกับเมืองจีนเลย เหตุผลที่เรียกว่าสะพานวงพระจันทร์เพราะว่า ท้องสะพานเนี่ยเป็นครึ่งวงกลม เมื่อมีเงาในน้ำ ก็จะเป็นวงพระจันทร์พอดี เดินผ่านมาแล้วก็จะมาเที่ยวชมในตลาดในตลาดนี้ก็จะมีนะครับจุดที่เรามองเห็นนี้นะครับน้องเหนือตั้งอยู่ตรงนี้ตรงนี้คือโรงหนัง4 มิตินะครับซึ่งขณะนี้เราหยุดพักตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเราก็ไม่ได้บริการเป็นโรงหนัง4 มิติแล้วฝั่งตรงข้ามโรงหนังไปนะครับเราก็จะเป็นร้านค้า ต่างๆซึ่งจะมีเครื่อง ใช้เครื่องมาจากเมืองจีนนะครับมีเสื้อผ้า ต่างๆที่จะบริการท่านอ๋อที่นี่เรามี รัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับมีชาวบ้านที่จะมาขอใช้ ซึ่งจะมีทั้งประจำและมีชั่วคราวในช่วงเทศกาลจะมาตั้งร้านค้าอยู่มากมายเดี๋ยวถ้าหากว่าท่านไปดูนะครับก็จะมี ข้าวหอมมะลิ ข้าวไรเบอรี่นะครับมาจำหน่ายมีข้าวแตนน้ำแตงโมมีขนมเปี๊ยะจากในสุพรรณบุรีต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกว่ามาที่นี่แล้วก็จะได้ของฝากจากสุพรรณไปด้วยนะครับนอกจากนี้ก็มีร้านอาหารเป็นร้านอาหารชนิด ก๋วยจั๊บจากสูตรเมืองจีนนะครับจะเป็นข้าวมันไก่มีเย็นตาโฟมีก๋วยเตี๋ยว เรียกว่าหลากหลายเลยมีอาหารตามสั่ง และในบางช่วงนะครับก็จะมีลูกชิ้นปิ้งบ้างเป็ดย่างอะไรต่างๆมาบริการถ้าเทศกาลใหญ่ๆเช่นตรุษจีนนะครับ ศาสตร์จีนหรือปีใหม่สงกรานต์ร้านค้าก็จะเยอะและคนก็มาเที่ยวเยอะทุกเทศกาลเนี่ยจะมีเงินไหลเวียนในสุพรรณมากมายเพราะว่าคนมาเที่ยวเยอะนะครับแล้วก็จับจ่ายใช้ผมเห็นนะครับหิ้วของกันเนี่ยบางทีร้านค้าเนี่ยผลิตไม่ทันเลยครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยที่อื่นอาจจะไม่มีแต่มีที่นี่นอกจากนี้ก็ยังมีพวกปลาสลิดปลาแดดเดียวอะไรต่างๆมาบริการนะครับ ถ้ามาที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับ สินค้าโอท็อปของเมืองสุพรรณนะครับนอกจากเป็นข้าวหอมมะลิข้าวไรเบอรี่นะครับแล้วก็จะมีปลาสลิดนะครับปลาสลิดแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวนะครับติดไม้ติดมือกลับไปนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับจุดเช็คอินจุดถ่ายภาพมีมากมายที่ท่านมองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับน้องเหน่อ ตรงนี้นะครับเป็นมุมมหาชนทีเดียวใครมาก็ต้องเก็บภาพน้องเหน่อเรามีพี่กับน้องนะครับตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยเป็นพี่เดี๋ยวมีตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับท่านก็ไปดูได้ตัวเล็กนั้นพูดได้ด้วยครับ ไปแตะปุ่มแล้วก็พูดได้ครับครับ สุพรรณบุรี มีจุดที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับแต่แลนด์มาร์คของเมืองสุพรรณนอกจากจะมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เจ้าพ่อหลักเมืองแล้วนะครับชมพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรอารยธรรมจีนย้อนหลัง 5,000 ปีแล้วก็ยังมี หมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับที่จะบริการให้กับทุกท่าน มาแล้วเหมือนไปเมืองจีนที่นี่การจอดรถสะดวกสบายเรามีลานจอดรถกว้างสามารถจอดรถได้นับ ร้อยๆคันเลยนะครับแล้วก็อาหารการกินพร้อมสมบูรณ์มาที่นี่ มีความสุขที่นี่ได้อิ่มบุญนะครับอิ่มท้องอิ่มใจมาเป็นครอบครัวก็ยิ่งดีครับ
คุณผู้ชมคะอุทยานมังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ รวมถึงเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่จะเปิดให้บริการทุกวัน เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ 10 นาฬิกาไปจนถึง 16 นาฬิกาเลยทีเดียวนะคะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ ปิดทำการในวันอังคาร ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจที่จะมาสัมผัสกับวิถีชีวิตวัฒนธรรม แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ ก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชน ชุมชนที่อยู่ภายในจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมกำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวมาที่นี่ครบจบในที่เดียว ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งอิ่มบุญอิ่มใจ แล้วก็ได้รูปสวยๆกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ